ป้า
ไม่
รับรับน้องหนิงหน่อยอ่ะอ่ะรับรับแต่บอสถ่าย
ดีไหม
เก่งจัง
ดีอ่ะพอเรา
อ่ะนิกมา
ลอยต้องลอยตัวแล้วก้มหน้า ดูพื้น
แม่มาตรงนี้
พื้นดูใต้น้ำตลอดเวลา
เออมาเถอะเขาอยู่กันเยอะแยะ
เอ้ยมาแม่มา
ถ้าสมมติน้ำเข้าอย่าตกใจให้พ่นน้ำออกมา
แล้วถ้าน้ำเข้าจมูกอะ
อ่ะมา
ไม่นะเข้าใจหัวแสดงว่าแว่นไม่แน่นแต่ถ้าน้ำน้ำเข้าท่อก็พ่นน้ำออกมาแล้วก็หายใจใหม่
เออมาเถอะ ป๊าป๊าจัดการอะไรนิกดิ อ๋อ
พ่นออกมาก่อน เป่าอะเป่าให้น้ำแรงๆ
เออเออเร็วๆสิ
โอเค
ไอ้นั่นนะไอติมมั่งกิน มา ไปเรียนมาแล้วกลัวอะไรเอามา
ก็แม่เอาถอยล่ะ
ไม่ได้ถอยมา
หนูเห็นเลย
เอามาเก่งมาก อ่ะไปอ่ะพุ่งไปกลัวอะไร?